สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับก็มาอยู่ในหน้าต่างของกิจกรรมคริสต์มาสกันนะฮะก็เริ่มแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า นะครับธันวาคมนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่เรานะฮะทำกิจกรรมนะครับในเกมต่างๆซึ่งกิจกรรมตรงนี้ผมได้อ่าอัปเดตไปกันหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมเข้ามาในเซิร์ฟหกสองหกนะครับโปเกมอนตัวละครโปเกมอนหนึ่งนะครับผมก็จะมาอ่ารับของกันหน่อยนึงนะครับเพราะว่าผมได้ทำการอ่าใช้เพชรไปที่เรียบร้อยซึ่งจริงๆ ใน ไอ ดี ตัวนี้นะครับจะได้รับของรางวัลอยู่สองอย่างก็คือของรางวัล login นะฮะกับของรางวัลที่นะครับไอที่เป็นคูปองเนี่ยตรงนี้นะก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็วันนี้จะมาดูกันว่าผมจะได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับเป็นของรางวัลนะครับผมอ่ะโอเคก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ผมมีคูปองอยู่สี่สิบนะฮะ โดยการใช้เพชรไป สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับซึ่งทำไปเมื่อวานนะครับซึ่งผมจะต้องทำตรงนี้ก่อนนะครับไอเทมนะครับในส่วนของถุงเท้าซานต้านะครับจะได้รับฟักทอง ยี่สิบ ชิปทั่วไป ห้าสิบ Hidden Machine ห้า นะครับหีบอุปกรณ์มหากาพย์อีกสองนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะเปิดนะครับและได้รับเป็นส่วนถุงเท้านั่นเองนะครับผม วิธีเล่นนะครับในการเปิดเนี่ยเราก็จะต้องใช้นะครับ คูปองสองอันนะฮะสองชิ้นต่อการเปิดสุ่มหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าผมจะเปิดได้แค่ยี่สิบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับจัดไป เฮ้ย ยืนยันใช้คูปองของขวัญคูณสองเปิดหนึ่งครั้งได้หมวกซานต้านะครับ อ๋อไม่ใช่มันแค่เตือน <laughs> ปึ้งยินดีได้รับคุณได้หีบพกพาอุปกรณ์เนาะโอเคก็ได้เป็นหีบอุปกรณ์มานะครับ ก็ถ้าโชคดีคุณจะได้เปิดอันถัดไปเนาะ อันนี้มันเปิดไม่ได้เห็นปะเนี่ยมันจะไม่มีนะครับมันต้องมีไอเทมพิเศษก่อนนะครับ อ่ะครั้งที่สองครับคุณจะเปิดไหมนะครับเปิดเลยนะครับ เฮ้ยได้ฟักทองยี่สิบครับโอเค เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ฟักทองแล้ววะ <laughs> เอาดิเอาดิ สายฟรีอย่างเราฟักทองต้องสำคัญนะครับเห็นปะ ในเนี้ยผมขอฟักทองอย่างเดียวผมไม่เอาอะไรเลย <laughs> จริง จัดไปครับ เฮ้ยได้ Hidden Machine ก็โอเคอยู่ อ่ะต่อกันเลยครับ จัดไปครับเราไม่ต้องนับ เอ้ยได้ชิปทั่วไปห้าสิบนะครับ โอเคเอาต่อดีครับรออะไรครับ อย่าให้ช้าอย่าช้าได้ Hidden Machine ขอฟักทองสักร้อยชิ้นได้ไหมจะไปทำโปเกมอนพิเศษนะครับ จัดไป เอ้ยได้ชิปทั่วไปอีกแล้วเยอะแยะไปหมดนะฮะชิปทั่วไป ได้ครบแล้วนี่ได้ครบทุกอย่างแล้วนะแต่ยังไม่ได้ถุงเท้านะครับเพื่อไปเปิดอันถัดไปซึ่งตรงนี้จะดีกว่านะครับได้โปเกมอนด้วยไม่รู้โปเกมอนอะไรอะนะครับ อ่ะมา ต่อครับ เอ้ยได้ชิปทั่วไปอีกแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะได้เปิดถุงเท้า ต่อครับ ปัง เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยินดีด้วยครับ คุณได้รับชิปทั่วไปห้าสิบโปรดสังเกตของขวัญไอดี โชคดีมากที่คุณได้รับของขวัญบล็อก สองจุดหนึ่ง คืออะไรวะ นี่ไงโอ้ได้ สองจุดหนึ่ง นะครับก็ได้เปิดในส่วนของถุงเท้าซานต้าด้วยนะ อ่าครับมาเปิดกันเลยครับ มาเปิดกันเลยนะฮะเขาบอกว่า ก็มีโอกาสเปิดที่ตรงนี้นะครับแล้วได้ต้นคริสต์มาสอีกนะฮะซึ่งต้นคริสต์มาสก็จะมีของรางวัลที่ดีกว่านี้นะฮะเออ อ่ะเราขอเปิดถุงเท้าซานต้าหน่อย มา จัดไป เอ้ยโอเคไม่ได้หีบโปเกมอนไม่เป็นไรนะครับได้ Hidden Machine นะครับยี่สิบนะฮะ มีบัตรฟักไข่ด้วยนะแล้วก็ หีบประดับมหากาพย์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของอันนี้คือโปเกมอนนะผมก็ไม่รู้ได้อะไรนะครับส่วนคริสต์มาสเนี่ยนะครับมันจะมีหีบโรโซแนนด้วยนะ แล้วก็บัตรจับระดับสูงไข่บัตรฟักไข่ด้วยนะ ส่วนกระเป๋าซานต้านี่ถือว่าดีเลยนะครับฟักทองสองร้อย บัตรจับสองร้อยชิปทั่วไปห้าร้อยแล้วก็บัตรแลกโปเกบอลนะฮะอ่าโอเคเรามากลับมาที่หมวกซานต้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า โควต้าในการกดถุงเท้าซานต้ามันหมดใช่ไหม เรามาตรงนี้ต่อนะครับ มา คุณได้รับหีบอุปกรณ์พกพามหากาพย์ <laughs> โอเคต่อเลยครับได้อีกสิบครั้งนะ เรื่อยๆเลย เฮ้ยได้อีกแล้วครับ ชิปตัวไปห้าสิบแล้วก็ได้เปิดถุงเท้าอีกแล้วนะฮะ มาขอหีบโปเกมอนบ้างนะครับรอบนี้ จัดไปน้อง เอ้ยได้เปิดอันที่สามครับ ผมได้ Hidden Machine มายี่สิบนะฮะแล้วก็ได้เปิดกล่องที่สามได้เปิดต้นคริสต์มาสครับผมมา อุ้ยในนี้อะไรก็ได้ครับ ซี ดี ทำลาย skill ก็ได้นะตั๋วมิติลับก็ได้ครับบัตรฟักไข่สิบสองก็ได้นะ ได้หีบสุ่ม Resonance ก็เอาครับเอาหมดอะนะครับของฟรีนะฮะจัดไป จัดไปเพื่อน โอ้โห ได้ตัวจับมาร้อยหนึ่งนะฮะ เอาละครับถ้ามีกิจกรรมจับโปเกมอนในเขตจับหนึ่งร้อยใบผมมีแล้วนะ <laughs> โอเคกลับมาที่หมวกซานต้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาต่อเพื่อน เอ้ยได้เปิดอันที่สองอีก <laughs> หีบอุปกรณ์พกพามหากาพย์คูณสองนะครับอ่าได้เปิดถุงเท้าอีกแล้วครับมาถุงเท้าจ๋าขอโปเกมอนสักกล่องหนึ่ง โอ้โหได้บัตรฟักไข่หกใบเอาก็โอเคนะฮะก็โอเคนะฮะอ่ะกลับมาที่หมวกซานต้าอีกครั้งหนึ่งนะมา จัดไปครับ อ่าได้ Hidden Machine นะครับ ต่อเลยครับ โควต้าจะหมดแล้วนะ ประเด็นคือของผมจะหมดแล้วนะ หีบอุปกรณ์พกพามหากาพย์นะครับ โอ้โห ได้มาเยอะเหมือนกันนะครับ จัดไปนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปรวมให้ทีนะว่าผมได้อะไรบ้างนะ มา ขออีกทีนึงนะ ขอถุงเท้าหน่อย โอ้โห ได้ Hidden Machine นะครับ อันนี้จะเป็นของพื้นฐานเนาะ ฟักทองออกแค่ครั้งเดียวเองอะโคตรเซ็งอะนะครับ มา โอ้ยเดี๋ยวชิปตัวไปห้าสิบครับ อ่ะครั้งสุดท้ายแล้วครับ ก็จะจบแล้วฮะกิจกรรมนะครับผม <laughs> อ่าโอเคก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้อันนั้นกันต่อนะครับ อันนี้รับไม่ได้นะ รับอะไรวะเขาเรียกว่า รับของไม่ได้นะครับ ไม่อยู่ในเงื่อนไขมันต้องมันต้องเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเลยมาเจ็ดวันนะ ก็หลักๆก็กิจกรรมนี้เล่นได้นะครับ ใช้เพชรในเกมไม่ต้องเติมนะ ผมไม่ได้แนะนำให้เติมเลยนะ ผมแนะนำให้ใช้เพชรในเกมแล้วก็มามาเล่นกันนะฮะ สนุกสนุกนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจเติมเหมือนกันนะฮะ ต้องเติมอีกแล้วอ่ะ กิจ login นะครับ ผมรับไปยังผมจำไม่ได้ อ่าโอเค แล้วก็กิจตรงนี้ อันนี้ยังไม่ครบสามวันนะ โอเค เรามาดูของรางวัลที่เราได้รับกันนะฮะ ของรางวัลที่เราได้รับนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกนะฮะ ก็สรุปแล้วก็จะมีหีบอุปกรณ์พกพาได้มาเท่าไหร่สอง สี่ หก แปด ได้มาแปดอันนะครับแปดกล่องก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของโปเกมอนเนาะ แล้วก็ฟักทองได้มายี่สิบนะครับ ส่วน Hidden Machine เนี่ย ดิสกิลสีทองเนี่ยได้มาห้าสิบ สิบห้า สามสิบแล้วนะ สามสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้านะครับโอ้ได้ดิสกิลมาหกสิบห้าอันเลยนะ แล้วก็ชิปทั่วไปเนี่ยได้มาห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับผมอู้ได้มาสองร้อยห้าสิบนะ แล้วก็บัตรฟักไข่เนี่ยนะครับ ได้มาหกนะฮะ ได้มาหกเองนะครับ แล้วก็ส่วนอ่าอีกอันนึงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นบัตรจับระดับสูงหนึ่งร้อยใบนะครับ ก็ถือว่าได้มาโอเคนะ หลังจากที่เราสุ่มโปเกมอนไปแล้วนะครับ ได้อะไรมามั่ง ได้ยักษ์ ยักษ์เขียว ได้เมโอเลต้า ได้โปเกมอนใหม่สิบตัวนะฮะ ได้ของต่างๆนะครับ แถมยังไม่ได้ของรางวัลจากกิจกรรมคริสต์มาสอีกนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันนะฮะ ในกล่อง โอเคครับ มารับของกันหน่อยนึงนะฮะ ก็เป็นของที่ผมได้จากกิจกรรมสุ่มเมื่อกี้มานะฮะ ไปที่ซองจดหมายนี่ครับที่ผมได้มานะฮะ อันนี้เป็นกิจกรรม login นะครับผมรับไปเลยนะครับ ใบแม็กสิบใบบัตรชิปทั่วไปนะครับ รับไปเลยนี่ครับ และสิ่งที่ผมได้มานะครับ นี่ดิสกิลดิสกิลนี่เสียบทั่วไปดิสกิลอุปกรณ์นะครับสองดิสกิลบัตรฟักไข่อุปกรณ์นะครับ บัตรจับระดับสูงครับ มาแล้วครับดิสกิลยี่สิบนะฮะดิสกิลสีทองครับ ชิปทั่วไป อุปกรณ์ ดิสกิลยี่สิบ ชิปทั่วไป ชิปทั่วไป ชิปทั่วไปนะครับ ดิสกิล ชิปทั่วไป ดิสกิล นี่ฟักทองยี่สิบครับ แล้วก็ดิสอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ของกริลปกตินะฮะ ก็ได้ฟักทองมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ขอดูหน่อยซินะฮะ ฟักทองตอนนี้อยู่ที่สองร้อยแล้วครับ โอเค ฟักทองสองร้อยบัตรจับหนึ่งร้อยเจ็ดใบนะฮะ ชิปทั่วไปเท่าไหร่แล้วนะครับ สามร้อยนะครับผม ยังไม่รวมข้างในนะ ยังไม่รวมข้างในนะครับ ก็มีเยอะแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับ ได้มาสามร้อยนะฮะ เจ๋งๆเลยนะครับ โอเค ผมก็นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนละกันนะ สำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผมซีอูเกน สวัสดีครับ